สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้แม่น้อยจะเฮ็ดตำแจ่วพริกแห้งค่ะกำลังคั่วคั่วกระเทียมอยู่นะคะ แจ่วแบบบ้านๆง่ายๆสไตล์แม่ไหย่น้อยอีกแล้ว นึ่งข้าวเหนียวแล้วปลากำลังอบนะคะมันต้องมีแจ่วกินคู่เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวคั่วกระเทียมให้เหลืองแล้วเราก็สิคั่วบักพริกนะคะ ตำง่ายๆบ่มีอิหยังยุ่งยากเลยจ้ะ รอกระเทียมเหลืองก่อน จ้ะกระเทียมเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่น้อยก็จะคั่วพริกแห้งเม็ดใหญ่ด้วยค่ะพริกแห้งเม็ดใหญ่รวมทั้งพริกแห้งทั่วไปนำผสมกัน ถ้าใส่แต่พริกแห้งทั่วไปหลายถ้าใส่พริกแห้งแบบปกติทั่วไป ทั้งหมดมันจะเผ็ดเกินนะคะจะกินบ่ได้แม่น้อยเลยใส่พริกแห้งเม็ดใหญ่ ผัดน้ำมันนะคะ ไฟอ่อนๆค่ะ ให้หอมนะคะนี่คือพริกแห้งเม็ดใหญ่แม่น้อยซื้อมาเป็นของจีนเนาะ เอามาตำแจ่วมันแซ่บแม่น้อยเคยซื้อมาแล้วค่ะก็เลยมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง ผสมพริกทั่วไปด้วย เอาอยู่ที่พี่น้องกินได้นะคะความเผ็ด เราจะผัดไปคั่วไปคั่วน้ำมันเนาะ เอาให้สุกกรอบอะค่ะแต่ว่าไฟไฟอ่อนนะคะมันจะได้หอมอร่อยเครื่องปรุงแม่น้อยมีแค่พริกกับกระเทียมแล้วก็ผงชูรสรสดีเกลือ จบนะคะ ที่จริงก็สิตำแบบแจ่วโจรนะคะแจ่วโจรก็คือมีแต่เกลือกับผงชูรสเนาะ แต่มื้อนี้สิใส่รสดีลงไปนำมันจะสินัวมันสินัวแซ่บกว่ากันนะคะนะ กินกับข้าวเหนียวนี่จางแซ่บเลย เดี๋ยวผัดให้มันเหลืองก่อนแล้วเรามาโขลกกันเนาะ เอาละค่ะ พริกกับกระเทียมก็อยู่ในนี้แล้วนะคะใส่รสดีลงไปพร้อมกันเลยจ้ะ มันจะออกนัวๆเค็มๆนะคะ เกลือค่ะ ผงนัวจ้ะ แล้วก็จะโขลก เสร็จแล้วก็จะกลายเป็นแจ่วพริกแห้งนะคะเดี๋ยวแม่น้อยโขลกแป๊บนึง เสร็จแล้วเรียบร้อยจ้ะสำหรับแจ่วพริกแห้งนะคะแซ่บมากคลุกข้าวเจ้าก็แซ่บ กินกับข้าวเหนียวเอามาจ้ำก็แซ่บนะจ๊ะมันจะออกเผ็ดเผ็ด เผ็ดเข้มนัวนะคะเข้ากันมากเลยค่ะ ข้าวเหนียวก็ได้ข้าวเจ้าก็ได้นะคะน่ากินไหมจ๊ะนี่มาเบิ่งกันเห็นบ่ น่ากินบ่คะตำง่ายๆแต่ว่ารับรองอร่อยชัวร์ไม่มั่วนิ่มนะจ๊ะไปแล้วจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ